ขอสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่ได้ติดตาม กระผม นายอภิรักษ์ เลิศประชาธิปไตย ผมมีพ่อเป็นคนจีนและแม่เป็นคนสุรินทร์ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับ ที่ทุกท่านได้เข้ามาติดตามผม ถึงจะน้อยจะมากยังไง ผมก็ขอขอบคุณมากๆครับ วันนี้ผมก็ลองทำ YouTube เป็นครั้งแรก โดยดูจาก บ้านทุ่งคาเฟ่ลุงอ้วนชวนคุยครับ แล้วเข้าไปที่ไลน์แล้วก็เขาแนะนำวิธีการทำ YouTube มา ก็ลองมาทำเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ก็ไม่รู้จะมีใครชมมากน้อยยังไง ก็ขอให้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมากเยอะๆนะครับ ช่วยติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากทุกกำลังใจครับ จะน้อยจะมาก ผมก็ขอขอบคุณมากครับ ผมเองก็ดู ลุงอ้วนชวนคุยนะครับ เห็นลุงอ้วนบอกน้องเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งอะไรเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งเป็นโดยตรงนะครับ แต่เพียงแต่เคย ดูน้องโซเฟียที่รายการ ซูเปอร์เทนนะครับ แล้วน้องบอกไอดอลชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วพอเห็นน้องอุ๋งอิ๋งมาร้องเซอร์ไพรส์น้องโซเฟียโอ้ผมก็ชอบมากครับ ก็เลยลองติดตามน้องอุ๋งอิ๋งดู น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนใจดีมากครับ น้องน่ารัก เป็นคนใจบุญเหมือนนางฟ้ามาเกิด แล้วก็ช่วยพ่อโจ จนพ่อโจนั้นวงได้ โด่งดังขึ้นมานะครับ ผมก็ไม่ได้ทราบหรอกฮะ ผมก็ไม่ได้คนชอบ ดูนะ แต่พอมาดูน้องอุ๋งอิ๋งผมก็ชอบหมอลำขึ้นมาเลยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร ความรู้สึกผมรู้สึกว่าน้องคนนี้เก่ง และน้องก็เป็นคนกตัญญูกตเวที ซึ่งผมก็ชอบมาก ก็เลยมาติดตามน้องอุ๋งอิ๋งจะน้อยจะมากแต่ผมก็ติดตามมาเรื่อยๆ น้องน่ารักตลอดนะครับ เป็นซุปเปอร์สตาร์เลยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามผม ก็ลองดูครับครั้งแรกในชีวิตนะครับ ขอบคุณมากครับ